มันใช้ทุ่ม skill หมดแล้ว
ถอยก่อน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 ยิงไม่ได้
ไปหมดแล้ว
จับไปแล้วจับไปแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่เอากูแน่นอนฝันดีทุกคน
ไปได้ละได้ละได้ละมันโชว์ไปละ
อ๋อ
ไอ้กูสวนได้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 ฮิวอยู่ได้
อุ้ยเฮ้ยเอ้ยกูโดน
โอ้ยโดนเก็บ
สวย
กูโดนกูโดน
พันเล่ม
ไอ้เหี้ยไม่พ่อตายพ่อ
โดนกาลี
พอตาย
มา
เฮ้ยโอเมนเดียว ไอ้ลิโป้จะตายนะ
อยู่ทั้งห้าตัวนะ
ตัวได้เพื่อนอันตีอยู่อันตีอยู่
ตาโนเมนตาโนเมนตาโนเมนไอ้ผมโดน
กัดได้อยู่
ฮิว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 นก
ชุบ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 
ฮายะ
ยิงครับ
ชุบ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 
ไอ้นี่จับ
ชุบสวยชุบสวยพี่
ผมแต่ผมไม่ตาย
มาช่วยกันอยู่ช่วยกันอยู่จริงจริงเข้า buff ตัวเดียวก็เข้าเลนเลยก็ได้มั้งเผื่อจะได้ไวเพราะว่าเดี๋ยวดอยเคลียร์กลางเสร็จแล้วดอยไปเลย
ใช่แต่เรื่องรวยยังไม่
ถามครับคำถามเข้าบัฟไหนครับ
เข้า
เข้าเลส
buff blue เข้า blue ดิ
อ๋อเราจะไปถล่มเลนแครี่ใช่ไหม
บัวใครบัวใคร
อ๋อ
บูเราบูเรา
เราไปเอา dark ใช่ป่ะเราให้ carry อยู่เลน
ใช่
dark ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็รีบพอตี
ใช่ครับ
blue เสร็จก็วิ่งเข้าเลนเลยแล้วก็เดี๋ยวดอยเคลียร์เสร็จดอยตามไป แล้วเหมือนเรา wave แรกเราก็เอาเลือดป้อมหน่อยอะไรเงี้ยถ้าเราเล่นช้าไปอยู่มัน ไม่ทันงาน
แอมแชร์โบเสร็จผมขึ้นบน
โอเค เฮ้ย เก็บคิดทั้งหมด <laughs> ไม่นะ
มา
ตายตายไหมเนี่ยโอ้
มัน flick ออกเลย
คิดหมดว่ะ
<coughs> ฟาร์มได้ฟาร์มได้ฟาร์มไปก่อน
แก้คิวล่างครับแก้คิวล่าง
เดี๋ยว งั้น
เอาเลสไปได้เลยนะ
สงสัย
ได้ครับ แต่เหมือนแก๊กมันจะเดินเข้า
เวฟนี้เหมือนจะต้องรีบเล่นนะ
ถ้าต้องคำคีปอะพี่
ได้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 
ไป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 
<coughs>
ด่วนด่วนด่วน อ่า
มันไม่มี flick ไม่มี flick ไม่มี flick ไม่มี flick
ตันละ ตันอีกรอบ
ได้เลือด 1,000แล้วได้เลือด1,000แล้ว
ได้ไปเลย ตันป้อมให้อยู่ตันป้อมให้อยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมีฮิวมีฮิว
แทงให้อยู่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 ตีไปตีไปตีไป
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ตันป้อมอยู่ ป้อม
ลิโป้
ยิงอยู่
ให้ตันไป
มาลิโป้มาลิโป้มา ตัดให้อยู่ตัดอีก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 
ชิงนกแล้ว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 
ตาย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 ลิโป้ไม่มีเลสลิโป้ไม่มีเลสลิโป้ไม่มีเลส
มีฮิวมีฮิวมีฮิว แทงป้อมอยู่แทงป้อมอยู่
ตายตายทิปเปิลคิว
สวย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  หายามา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 
หายามาเฮ้ยไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อเดี๋ยวมี
อย่า
มีบ่อมีบ่อมีบ่อครับน้องมารวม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 
ทุบ มีทุบป้อมมีทุบป้อม
เข้าหลังมาละ
ยิงแล้ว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 
โอ้ไม่ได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 ้ถอยไป
ไม่ได้ตาย
มี Doyser
หมอสีแล้ว
ได้ตัวนี้ได้กาลีมา
นานาแม่งหมดไป
ไปผมสี่แล้ว
เมื่อกี้ทุบป้อมไปโดนวะ <laughs> ตีดัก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 พี่วีรอรัด
ไม่ได้ดิมัน
ได้วะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ผมว่าไม่ได้เอาบูกันดีกว่า
เอาโบกันแล้วทำ wave กันทำ wave กันกลับมา set reset reset
ฟาร์มป่าล่าง
เฮ้ยมัน ไกลหนีไป
เราสี่แล้วเราสี่แล้วเราสี่แล้ว
โอ้โหกูบังให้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 
สวยเพื่อนสวนได้อยู่นะ มีเดียวมาร์กอยู่ สวยได้สวย
โอเมนซ้าย
มีฮิวได้
กูตายไม่
เฮ้ยโอเมนทางนี้ว่ะ
เป็นไรมึงหนีไปมึงหนีไป
ได้ปะเอาปะเอาปะเอาปะ
อาจจะทัน นี่เลย สรุปละ
แล้วละ ไปคน
สวย
ออนสลอด4คิว
สวย คือเราจนได้แต่กิจต้องรวย
ไม่ใช่โดน
กิจต้องรวยและกิจต้องแบก
เฮ้ยเขาบัฟไปว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา ได้อะไรอย่างงี้บนแตกละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันมังกรช่างมันหมอรอดไหม
เนี่ย
ไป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 บนยาวเลยยาวเลยบนตีตีตี
ตัวนี้
ฝังป้อมเลยเหรอ
ตีตีเพราะถ้าเราได้ป้อมนี้เราสามารถตีป้อมได้ก่อน4 นาทีไงป้อมในมันไม่กันไง
ไปเลยไหมล่ะมันมีแค่โอเมนตัวเดียวนี่
ไปเลยดิ ไปเลยไปเลยเราได้ป้อมแบบงงๆไปเลย
เรามีชุบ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 
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
เอา
กลางไหมลงไปกลางไหม
กลาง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 
เข้าหลังเลยเปล่าหรือไง
อย่าเข้าอย่าวิ่งเข้าหลังให้
ดูเฉยๆเข้าเฉย
คลิปหมดอะดิไปเอาบัฟไหม
คลิปมีคลิปหมดแมวคลิปหมดแมวคลิปหมดแมว
ไปเอาบัฟไปเอาบัฟก่อนมาบัฟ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 
ตามกันเอาดับดาก่อนตีป้อมได้
<coughs> กลางครับอย่างนี้
เราต้องทำคลิป ต้องเอาตัวรับป้อมกันหน่อยต้องตัวรับกระสุนกันหน่อย
ๆมันมีกระขอแก๊กอะดิ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเรามีชุบเรามีชุบเรามีชุบ
ยังอยู่3,000
แก๊กอยู่ข้างล่าง
ไม่แต่ง
แย่งคลิปเล็กได้ครับ
แตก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 
โอ้ตีเลยยาว
แก๊กอันตี
ตอนมึงไม่ตาย
คนก็จะแตก
โอ้แม่ง ไม่งั้นอันติฟิกกันนะแก๊กอะข้างล่าง ล่างไม่แตกครับ
กลางต่อไหม
ไปถึงก็ไปถึง
บนบน
ป้อมบนว่ะ
เยอะ
<coughs>
น่าจะกลับแล้วละมั้งเวฟนะ
เฮ้ยมันอยู่ในพุ่มมันอยู่ในพุ่มเล็ก
เราไม่ใส่สุดว่ะ
พยาสปิดล่างอยู่อะ
ไม่อยู่อ่ะไปละ ได้นะอย่างงี้กลางได้อยู่นะ
ล่าง
มันยังอยู่ซ้ายนะ ล่างโดน
ล่างล่างล่างโดนเราว่าเรา
โอ้โหป้อมบนว่ะมันถ่ายยาว
บนบน
ตายตายหายาตาย
ขอชนะไฟแล้วกัน
บนโดนไหลยาวอะ
<laughs> ชิบหายแล้วเราว่าเราต้องดันเรียกมันมาไว้เราไปไฟมันไม่ได้ว่ะตัวเรามันช้า
ใช่ใช่ใช่เอ้ยป้อมบนนี่โดนต่อนะเนี่ย
เออ
ไม่ใช่โอเมนโอเมนมันเล่นเป็นไงมันรู้ไง
เราไปปิดมันหน่อยไป
แม่งยาวเลยซัด
ไม่แตก
สวดตอนนี้แหละ
ป้อมล่างป้อมล่างป้อมล่าง เราดันเราดันกลางกันดีกว่าต้องทิ้งคนไว้อะ
เรา
<coughs>
ก็ให้หมอจัดการอะไรเราได้มันสี่คนอะ
ใช่ใช่
โอ้โหมันรีบเคลียร์คีบไปว่ะคีบหมด
โอเค เฮ้ย
ชีวิตซับซ้อนครับไปเอคี
ดัน
ลิปโป้ยังอยู่เลสเรานะ ลิปโป้ขึ้นไปปิดนะตรงนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่มันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผม
แข็งโดน เนาะ
ตัน
ดัน
อันตีแล้วน้อง ไป มีฮิวมีฮิวมีฮิวใหญ่มี
ยิงได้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 
ฮิวใหญ่แล้วฮิวใหญ่แล้วไอสัตว์โดนดูด
มันฟิกมันฟิก
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ฮิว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 กูฮิวแล้ว
ฮิวอีกมีฮิวอีกมีฮิวก้อน
มันจับแล้ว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 
ไหลไหลไหลไปยังไง
อีก
คลิปกลาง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 
ก็ไม่แพ้ครับแบบนี้
เอาเวฟมาให้แล้วทำเวฟมาให้แล้ว
โอเคมีความผิด
เดี๋ยวไปทำเวฟบนให้ก่อนนะ
น่าจะต้องถอยไหม
ไม่มีไปเลย
ใช่
<laughs> เลือดไม่มีวะ
เลือดหมดว่ะ
ทำล่างนะเอาล่าง
25 วิถึงจะมี อันติ
กิจงายตัวจริงหรอ
ปัด โอบ
มันจะเล่นผมมาได้
เออมึงต้องไปทำเว็บมึงทำได้อยู่คนเดียว
จริง กูโดนโอเมนไล่อยู่
เหมือนมีคนที่เขาลองเหมือนมีคนพิมพ์ในช่องแชทบอกว่าตัวที่อีกมาอีกตัวหนึ่งจะเป็นซูเปอร์แมนมั้งทำเว็บไว้
อ๋อแต่ก็โดนโอเมนจับขึงแล้วนะ
เฮ้ยผมโดนดูด ตีป้อมนะ
มันมาได้สอง
ชุบแล้วเราชุบแล้วเราชุบแล้วเราชุบแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วเก็ตตายอะไรเงี้ย
แทงให้อยู่แทงให้อยู่
ยังเหลือคลิปยังเหลือคลิปยังเหลือคลิป
<coughs> มันไม่เหลือเลือดแล้วเด็
ได้กันได้
โอเคแม่งหมดแล้ว
<laughs>
ตรงนี้สองตัวนะสองตัว
เว็บกลาง
ขอรีก่อนขอรีก่อน
ปิโป้วับกลับบ้าน
ได้ก่อนเดี๋ยวเนี่ยผมโคตรรวยยิงตายหมดเลยนะตอนนี้
ฮัลโหล
ฮะ
มาแล้วครับ
เนี่ยเดี๋ยวมาบับ
ลุย
กายเก็บยาด้านหลังไหมจะได้มานาด้วย
คนให้ละ
ยาหลังบ้านต้องป้อมกลางอ่ะ
เอาครับเอาครับเอาครับ
เอาไงต่อ <laughs> เราเหลือป้อมในแล้วตอนนี้ เงินเรานำเยอะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไร
มีบูนะ
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
เราไปกันป้อมล่างให้
มาบูด้วยคนหนึ่ง
โอ้โห
ไปทำเว็บล่างมันตัดเว็บ
ทัน
เรา
ล่าง
ต้องรีบดันแล้วแหละไม่งั้นถ้ามัน split push เดี๋ยวเหนื่อย
ผมเอา
กายเอาบู
ไม่น่าทันหรอก
มาออกลางมาออกลาง
มา
ผมรับล่างเสร็จผมต้องกลับไปรับบนอีกเวฟนึงนะ โอเมนอยู่ล่าง
โดดแล้ว
มันเป็นกาลีด้วยอ่ะเนี่ย
แล้วตีแบบว่าไม่มีคงมีคีปแล้วเนี่ย
ฮิวได้
ตันแจ็ค ไป
เออ ต้องเล่นแบบ ถอดสมองนิดนึงนะ
เฮ้ยมันอันติผิดจังหวะนะเนี่ยคลิปมันยังไม่ถึงเลย
วิ่งรับสองเวฟ ปิโป้กลับไปแล้วโอ
กีมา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 
เมนกลับไปแล้วเหมือนกันโอเค
แตก
รับจับให้รับจับให้ หิวเอ้ยชุบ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 
ผมฟรีผมฟรีผมฟรีผมเฮ้ยมันล้ำผมมาล้ำผมมาล้ำผม
ฮิวจะมาแล้วน้องๆ
บังหน่อยบังหน่อยบังหน่อย
ฮิวมาฮิวมา
เราตายนะเราตายนะเราตายนะมาใช้ทุ่ม skill หมดแล้ว
ถอยก่อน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 ผมยิงไม่ได้
ไปเติมหมดแล้ว
จับไปแล้วจับไปแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่เอากูแน่นอนฝันดีทุกคน
ไปได้ละได้ละได้ละมันแคปโชว์ไปละ
อ๋อ
ไอ้กูสวนได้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 ฮิว
โอ
อุ้ยเฮียเอ้ย้กู
อยู่ได้สวย
ยโดนเก็บบันเล่ม
โดนกูโดนกูโดน
ไอ้เหี้ยไม่พ่อตายพ่อ
โดนกาดี
พอตาย
ตาย
พอตาย
เดี๋ยวมาแล้วน้อง
จึก
สวนแล้ว
ระวัง
เฮียดึงโดดข้ามกำแพงไว้โอเค เฮ้ย
เอ้ยเอาปิกเกอร์
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ไอ้ไอ้ก้าหยุด
เฮ้ยมึงรังแกเหรอ
ดึงไว้
เฮ้ยเฮ้ย
สวยจ้า
เฮ้ยไหวแล้วเนี่ยไหวแล้วเนี่ย
เฮ้ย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 รอดแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงรังแกซับเหรอเฮ้ยมึงเก่งกับซับเหรอวะวิปโป้อ้าว
กำลังจะกลับมาช่วยจริงเหรอ
<laughs>
เหี้ยพ่อตายจริงเลย
พอตายจริง
ไม่มี ไม่มี damage เลย
พี่แมวเลด
เราต้องเอาเนี่ยได้มาหนึ่งแล้วเราต้องไปเอา buff เนี่ย buff คองอ่ะ
เราได้มาป้อมหนึ่งแล้วว่าถ้าเราทำสามทางได้ก่อนนะเวลาอันควรเราน่าจะสบายนะ
ต้องรับบทคนวิ่งทำเวฟอะตอนนี้
คองไหมคองไหม
พี่ให้ยาอยู่ล่างล่าสุด
อยากเห็น โดนปิดปะเนี่ย
มันจะเอาอ่ะมันจะเอา
ให้ยาผมบนละ
มันมา
เฮ้ยโอเมนเจ้าผม ไอ้ริโป้จะตายนะ
อยู่เป็นห้าตัวนะ
สู้ได้เพื่อนอันตีอยู่อันตีอยู่
ตาโนเมนตาโนเมนตาโนเมนเฮ้ยผมโดน
ขาดได้อยู่
ฮิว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 
ชุบชุบ
ฮายะ
ชุบจริงครับ
ชุบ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 
ตึงจัด
ชุบสวยชุบสวยพี่
แต่ผมไม่ตาย โอเค
มาช่วยกันอยู่ช่วยกันอยู่
มันต้องกลับมาบ้านอะผมดันล่างไปแล้ว
โอเคโอเคมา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 
ได้แล้ว
อ่ะฮิวฮิวฮิวให้ฮิวให้
นิโป้กลับบ้านไปแล้ว
ได้อันนี้เราก็จะมีเลือดเล่นยาว
เราจะมีตัวช่วยแทงละ
ว่าเราตีบนได้เลยนะ
ๆมาแล้ว
เข้าล่างเลยไหมคีปมาด้วย
ไปไปไปเดินไปเลย
กาเลียติแล้ว
เรามีมังกร
อ่ะ
ดึงโอ้โหไม่
อ่ะ
ตันโดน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 
ถึง
กันป้อม
ตัดต่อตัดต่อตัดต่อ
ตายตายตาย
ไอพี่เล่นเลยพี่
โปก็ตายโปก็ตายโปก็ตาย
มีฮิวมีฮิวไม่มีล้าง
โอ้ โอ้
ชุบไปเลยน้อง
โอ้โอ้
ตัดได้อยู่โอ้ย
ตายตายฮายาตาย
โอ้ เฮ้ยมันตายมันตายเฮ้ยได้จบได้จบได้ป้อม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 ล่างป้อมล่าง
สวยครับ
แค่ตัวเดียวแค่ตัว
ป้อมล่าง
มาให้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 
เดียว มันรับ damage ผมไม่ไหวหรอก คนละชั้น damage อะน้อง
เฮ้ยเอาวะไอ้เหี้ยจบไว้
เฮ้ย
เออ
ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยกำไรวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันงง
ลองรอบหน้าลองเป็นนี่ไหมลองเป็น offlane เป็นซูเปอร์แมนไหมจะได้เดินง่ายๆนะ
ผมลำบากลำบนกับการวิ่งทำเวฟมาก
ต้องเป็นกายนะ อันนั้น
ได้ตัวแม่เดี๋ยวกูจัดเองเพื่อน
ให้ไกล ให้ไกลเป็นซูเปอร์แมนนะ เพราะว่าเรามันเติมได้มันก็เคลียร์ทุกเลนได้ไง
เออเดี๋ยวกูเป็นซูเปอร์แมน off เอง
พอพ่อตายบอกว่าพ่อตายได้แล้ว
มันจะหมดปัญหาเรื่องโอเมน
พ่อตาย พ่อตาย
ตายจริงไอ้กายไอ้กินมาโดนกระสุนกาลีตายแล้วเราไม่มี damage
ยิงง่ายสุดนั้นอ่ะ ยิงไม่ได้ว่ะ
พ่อตาย
ไอ้เหี้ยฮาอยู่ฉันตายแล้ว